สนับสนุนโดย เน็ตบ้านไฟเบอร์ True Online
ช่วงเดือนมีนาคมอากาศร้อนถึงร้อนจัดในหลายพื้นที่อุณหภูมิสูงทะลุ สี่สิบ องศาเซลเซียส แต่ข่าวร้ายก็คือยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ร้อนที่สุดของปีนะคะ
แล้วเคยสงสัยกันไหมคะว่าอากาศที่ร้อนที่สุดในแต่ละทวีปนั้นอุณหภูมิสูงสุดจะขนาดไหน เดี๋ยวเรามาติดตามใน Earth Alert กันค่ะ
ช่วงที่ผ่านมาโลกของเราเจอกับอากาศร้อนจัดแทบจะทุกทวีปเลยนะคะ อุณหภูมิสูงทุบสถิติ แม้แต่พื้นที่ที่ร้อนระอุที่สุดของโลกก็ไม่เว้นค่ะ ทวีปอเมริกาเหนือประกอบไปด้วย ยี่สิบสอง ประเทศ ถึงแม้ว่าพื้นที่ทั้งหมดจะตั้งอยู่ในซีกโลกเหนือ ซึ่งอยู่ในเขตภูมิอากาศหนาวไปจนถึงเขตภูมิอากาศอบอุ่น แต่ทวีปนี้มีสถานที่ที่ร้อนที่สุดในโลก นั่นก็คือ Death Valley หรือหุบเขามรณะ เป็นทะเลทรายที่อยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของสหรัฐค่ะ สถิติอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ที่ ห้าสิบสี่จุดห้า องศาเซลเซียส เมื่อเดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบแต่ความจริงแล้วก่อนหน้านี้เคยมีการบันทึกอุณหภูมิสูงที่สุดได้ ห้าสิบหกจุดเจ็ด องศาเซลเซียส เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม แต่ว่าก็ถูกยกเลิกไป เนื่องจากเครื่องมือในสมัยนั้นยังไม่มีความเที่ยงตรงมากพอ ส่วนสาเหตุที่ทำให้ Death Valley เป็นสถานที่ที่ร้อนที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และร้อนที่สุดในโลก ก็มาจากลักษณะของภูมิประเทศค่ะ ที่เป็นแอ่งลึกและมีภูเขาล้อมรอบ จนเกิดการสะสมความร้อนไม่สามารถระบายออกไปได้แถมพื้นผิวที่เป็นทะเลทรายนั้นก็เต็มไปด้วยทรายและหิน ดูดซับความร้อนเอาไว้แทบจะตลอดเวลา ถัดลงมาคือทวีปอเมริกาใต้ค่ะ ที่มีพื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ในเขตร้อน อุณหภูมิสูงสุดของทวีปในช่วงฤดูร้อนที่เคยวัดได้ อยู่ที่ สี่สิบแปดจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่เมืองริวาดาเรียของอาร์เจนตินา เมื่อเดือนธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้า เนื่องจากคลื่นความร้อนและกระแสลมร้อนถูกพัดมาจากทะเลทรายในชิลี ทำให้ทางตอนเหนือและตอนกลางของอาร์เจนตินามีอากาศร้อนจัดผิดปกตินอกจากนี้ปัญหาจากการตัดไม้ทำลายป่าก็ยังเป็นปัจจัยที่ทำให้อุณหภูมิพื้นผิวโลกเพิ่มสูงขึ้น เนื่องจากพื้นผิวสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ได้น้อยลงค่ะ
อุณหภูมิ สิบแปด องศาเซลเซียสสำหรับบ้านเราก็ถือว่ากำลังเย็นสบายเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับขั้วโลกใต้ที่ขึ้นชื่อว่าเป็นทวีปที่หนาวเยือกนั้น สิบแปด องศาถือว่าเป็นตัวเลขที่ผิดปกติค่ะ ทวีปแอนตาร์กติกาตั้งอยู่ใต้สุดของโลกในเขตขั้วโลกใต้นะคะ ล้อมรอบด้วยมหาสมุทรแอนตาร์กติกา พื้นที่เกือบทั้งหมดถูกปกคลุมด้วยน้ำแข็ง มีความหนากว่า หนึ่งจุดหก กิโลเมตร ในช่วงฤดูหนาวอุณหภูมิเคยลดต่ำสุดอยู่ที่ลบ แปดสิบเก้าจุดสอง องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงฤดูอบอุ่นที่สุดในขั้วโลกใต้ อุณหภูมิเฉลี่ยอยู่ที่ลบ ยี่สิบ องศาเซลเซียสเท่านั้นค่ะแต่ว่าเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ขั้วโลกใต้กลับมีอุณหภูมิสูงถึง ส สิบแปดจุดสาม องศาเซลเซียส ซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดเท่าที่มีการบันทึกไว้ การที่ขั้วโลกใต้เผชิญกับอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้นขณะนี้ มีสาเหตุหลักมาจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและภาวะโลกร้อน ส่งผลให้ธารน้ำแข็งละลายเร็วขึ้นกว่าที่นักวิทยาศาสตร์ได้คาดการไว้ค่ะ ทีนี้จากขั้วโลกใต้มาที่ทวีปแอฟริกานะคะ ถือว่าเป็นทวีปเดียวที่มีพื้นที่อยู่ในเขตภูมิอากาศแบบอบอุ่น ทั้งในซีกโลกเหนือและซีกโลกใต้ ทวีปนี้ยังเป็นที่ตั้งของทะเลทรายซาฮารา ที่ทั้งร้อนและแห้งแล้งมากที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อุณหภูมิสูงสุดที่เคยวัดได้ในทวีปแอฟริกาสูงถึง ห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เมื่อเดือนกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ที่เมืองเคบิลีของตูนิเซียความจริงแล้วหลายประเทศในแอฟริกาก็เผชิญกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดมายาวนาน สาเหตุมาจากหลายปัจจัยด้วยกันค่ะ ทั้งการขยายตัวของเขตทะเลทราย ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่าอย่างหนัก ทำให้แอฟริกาเป็นทวีปที่มีความเปราะบางต่อการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศมากที่สุดในโลกค่ะ
ส่วนที่ยุโรปนะคะก็เจอกับคลื่นความร้อนรุนแรงในหลายพื้นที่ค่ะในระยะหลายปีที่ผ่านมานี้ทำให้อุณหภูมิสูงทุบสถิติหลายเมืองเลยค่ะ ในฤดูร้อนของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมาทวีปยุโรปเจอกับคลื่นความร้อนรุนแรงครั้งใหญ่ หลายประเทศอุณหภูมิสูงแตะ สี่สิบ องศาเซลเซียสติดต่อกันหลายวันอย่างที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนค่ะ และในเดือนสิงหาคมที่แคว้นซิซิลี ซึ่งเป็นเกาะในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนทางตอนใต้ของอิตาลีนั้น วัดอุณหภูมิได้สูงถึง สี่สิบแปดจุดแปด องศาเซลเซียส ซึ่งถือว่าเป็นอุณหภูมิสูงที่สุดในทวีปยุโรปเท่าที่เคยได้รับการบันทึกมาสาเหตุก็มาจากกระแสลมแรงที่พัดเอามวลอากาศร้อนในทะเลทรายซาฮาราแผ่ขึ้นมายังทวีปยุโรปติดต่อกัน โดยคลื่นความร้อนที่รุนแรงนี้ยังเป็นสาเหตุของภัยแล้งและเกิดไฟป่าที่ดับได้ยากอีกด้วยค่ะ ส่วนที่ทวีปออสเตรเลียและโอเชียเนียก็ถือว่าเป็นทวีปที่ตั้งอยู่ในมหาสมุทรแปซิฟิก ประกอบไปด้วย สิบสี่ ประเทศ ซึ่งประเทศที่ใหญ่ที่สุดคือออสเตรเลีย อุณหภูมิสูงสุดในฤดูร้อนของทวีปนี้วัดได้ถึง ห้าสิบจุดเจ็ด องศาเซลเซียส ที่เมืองออนสโล รัฐเวสเทิร์นออสเตรเลีย เมื่อเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งเป็นผลมาจากปรากฏการณ์เอลนีโญ ทำให้สภาพอากาศในหลายพื้นที่ของออสเตรเลียนั้นร้อนจัด อุณหภูมิสูงกว่าปกติค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาคาดว่าฤดูร้อนปีนี้ประเทศไทยอุณหภูมิสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสาม องศาเซลเซียส แต่ว่าก็ยังร้อนไม่เท่ากับสถิติอุณหภูมิสูงสุดของทวีปเอเชียค่ะ ฤดูร้อนปี สองพันสิบเจ็ด เป็นปีที่ทวีปเอเชียเผชิญกับสภาพอากาศร้อนจัดค่ะ โดยเฉพาะภูมิภาคตะวันออกกลาง เอเชียใต้ และเอเชียตะวันออก โดยปกติพื้นที่บริเวณนี้เป็นทะเลทราย แล้วก็มีแนวโน้มร้อนจัดในช่วงฤดูร้อนอยู่แล้ว เมื่อเกิดคลื่นความร้อนขึ้น อุณหภูมิมักจะสูงกว่าปกติ โดยอุณหภูมิสูงสุดวัดได้ ห้าสิบสี่ องศาเซลเซียสที่เมืองอาวาสของอิหร่านก่อให้เกิดภัยแล้งรุนแรง พืชผลทางการเกษตรเสียหายหนักจากอากาศร้อนจัด ส่วนภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ก็มีการบันทึกสถิติอุณหภูมิสูงสุดได้ถึง สี่ สิบแปดจุดสอง องศาเซลเซียส ที่เมืองเชาะในภูมิภาคมาเกล เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ถือว่าเป็นอุณหภูมิสูงที่สุดเท่าที่เคยวัดได้ตั้งแต่มีการเก็บสถิติในรอบ ห้าสิบหก ปีค่ะ และสำหรับประเทศไทยก็มีการเก็บสถิติอุณหภูมิสูงที่สุดวัดได้ สี่สิบสี่จุดหก องศาเซลเซียส ถึง สอง ครั้งด้วยกันนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน ปี สองพันสิบหก ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน และวันที่ สิบห้า เมษายน ปี สองพันยี่สิบสาม ที่อำเภอเมืองจังหวัดตาก สาเหตุก็มาจากช่วงเวลาดังกล่าว ประเทศไทยได้รับอิทธิพลจากปรากฏการณ์เอลนิโญกำลังแรง ทำให้อุณหภูมิสูงกว่าปกติค่ะ
ก็จะเห็นได้ว่าวิกฤตสภาพอากาศรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะคะ ดังนั้นเราทุกคนต้องช่วยกันลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก รวมถึงต้องปรับตัวให้เข้ากับสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลงนี้ด้วยค่ะ และถ้าหากว่าโลกของเรายังร้อนขึ้นเรื่อยๆแบบนี้ ในอนาคตไม่แน่นะคะ เราอาจจะต้องอยู่ภายใต้อุณหภูมิที่สูงทะลุ ห้าสิบ องศาเซลเซียส จนกลายเป็นเรื่องปกติก็ได้ค่ะ